สวัสดีครับ วันนี้มาดูการใช้งานตัว Pressure ของยี่ห้อ SENDO นะครับ เป็นโมเดล SS402 Length 250 บาร์นะครับ เกลียว G 1/2 ไฟเลี้ยง 30 โวลต์นะครับ 9-30 โวลต์ output 420 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Pressure ที่ใช้กับงาน food นะครับ จะเป็น หน้าปัดเรียบนะครับ ใช้กับงาน food body เป็นสแตนเลสนะครับ วิธีการต่อขั้วสายนะครับ ก็จะมีที่เราจะใช้ก็คือ pin 1กับ pin 2นะครับ เอาง่ายๆว่า pin 1เนี่ย ไฟบวกจาก supply มาเข้านะครับ แล้วก็ pin 2เนี่ย เอาไปเข้าหน้าจอ นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอของยี่ห้อออโตนิกนะครับ หน้าจอเนี่ย pin 2เราจะเข้าขั้วนี้นะครับ เข้าขั้ว7นะครับ pin 2จาก pressure มาเข้าขั้ว7ของจอนะครับ และขั้ว8เนี่ยก็เป็นไฟลบจาก supply เอามาเข้านะครับ ก็จะเป็นการต่อแบบอนุกรมให้มันครบวงจรนะครับผม ส่วน ด้านหัวของตัว pressure เนี่ย ตัวนี้นะ ถ้าเราแกะออกมานะครับ หัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับผม ดึงออกมาได้นะครับ แกะออกมาเนี่ย ด้านหัวตัวนี้เขาจะมีบอกขั้วอยู่นะครับ ก็จะมีขั้ว1กับขั้ว2ที่เราใช้งาน นะครับ ขั้ว1กับขั้ว2ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนกาวเราจะไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็ขั้ว3เนี่ยเราก็จะไม่ได้ต่อนะครับ เพราะตัวนี้จะมีแค่2ขั้วแค่นั้นเอง 1 กับ2นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็มีบอกนะครับ 1นะครับ ตัวนี้นะกับ2ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ใส่เข้าไป มันก็จะมีขั้วบอกอยู่ นะครับ นี่ใส่แบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับ Pressure ของ SENDO รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาไม่แรงมากนะครับ แล้วเป็น for food ด้วยนะครับผม โอเคครับ